สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามา ชม ผักบุ้งในล้อยางนะคะ ปลูกชุดใหม่ค่ะ งอกแล้วค่ะเพื่อนๆ กำลังใบเขียวเชียว ปลูกหลายล้อยางนะคะเพื่อนๆนู่นค่ะ ยาวไปนู่น เราปลูกไม่ทีนะคะเพื่อนๆ เราอยากให้ต้นเขาโตๆ ก็เลยปลูกเขาห่างๆค่ะ ปลูกไว้ในล้อยางเนี่ยค่ะ งอกไม่พร้อมกัน <laughs> เนี่ยค่ะ แล้วก็เอาขี้วัวมาเค้า ปลูกในล้อยาง อันนี้หญ้า เดี๋ยว เอาน้องหญ้าหลบไปก่อน หญ้าจะอยู่ข้างล่างค่ะ แล้วก็ปลูกในนี้ทำ ดูแลง่ายค่ะ แต่หญ้าก็เยอะ ดอกโผล่ขึ้นมานี่ ปลูกกินเองค่ะเพื่อนๆ เราปลูกแล้วเราก็ เก็บกินเองแบบ ไม่ให้เขาแก่มากกินอร่อยกรอบๆ <laughs> เนี่ยค่ะ สามอาทิตย์นะคะเพื่อนๆ เราก็เก็บกิน หมดไปแล้วเราก็ปลูกต่อค่ะ ก็พักดินไว้สักไม่กี่วันนะคะเพื่อนๆ เราก็ไปซื้อขี้วัวมาผสมเพิ่ม ปลูกใหม่อีก เดี๋ยวก็ได้กินค่ะเพื่อนๆ อันนี้ได้ประมาณสี่วันค่ะเพื่อนๆ อันนี้สี่วันละ น้องแมลงวัน นี่ค่ะเพื่อนๆ เราปลูกไม่ทีค่ะ ล้อยางเราเยอะ <laughs> ล้อยางเราเยอะ ปลูกไปหลายล้อยางค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ นี่คือผักบุ้งในล้อยางของเรานะคะ นี่ค่ะ วันนี้พามาชม ปลูกในล้อยางดูแลง่าย ข้างล่างก็เป็น หญ้าทั่วไป <laughs> เราก็ไม่เป็นไรเราปลูกในล้อยางเนาะ ข้างล่างมีแต่หญ้ารกๆ เราไม่มีพื้นที่นะคะเพื่อนๆ เราแค่เอา วางไว้ข้างๆริมทาง ดินแข็งๆนี่แหละค่ะ นี่อันนี้คือถนนนะคะ ปลูกข้างๆถนนนี่แหละค่ะ เนี่ย เราก็จะปลูกผักของเราทั้งสองฝั่งถนนนะคะ ฝั่งโน้นเป็นถั่ว เป็นข้าวโพด เป็นบวบ แล้วเราก็มีป่ากล้วยอยู่ฝั่งโน้นนะคะ นั่นนะคะ ส่วนฝั่งนี้เราก็จะปลูก ผักบุ้ง ปลูกฟักแฟงนะคะ นั่น น้องผีเสื้อจะมาวางหนอนอีกแล้ว ดู แล้วก็จะมาปล่อยไข่อีกแล้วเนี่ย น้องผีเสื้อเนี่ย วันนี้ก็พามา ชมผักบุ้งรุ่นใหม่นะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ก็ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ